อืม นะครับก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ พบกับผมนะครับกชกรเทพพนมรัตน์ หรือ Reocastinggame นะฮะ อืม นี่ผมก็จะมาเล่นเซิร์ฟเวอร์ของ lifeboat หรือ lifeboat นะฮะ อัปเดตข้อมูลแล้วเหรอ มัน map ของ Bridge Island นะฮะ เดี๋ยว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 จะส่งแล้วมันมาเยอะแยะ เอา โอ้ my gosh ตลก ตลกร้ายก็มาคุยกันเต็มเลย นะครับ อืมเมื่อไหร่จะเริ่มวะเนี่ยโอ้ยจะเอาแล้วเอาแล้ว เมื่อไหร่จะเริ่มอยากเล่นอันเนี้ย ก่อนที่ กดรอนะครับดูหน้าเลย เละเทะหรือสวย ใครสตรีมมิ่งเป็นมั่ง เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่า โอ้รำคาญเหมือนกันนะ รำคาญแล้วนะ จะอย่าบอกนะจะให้ผม ไปละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโกงวะเนี่ย เฮ้ย โอ้ยได้แล้ววะเนี่ย stick ทำไม stick เป็นอย่างนี้เนาะเพราะผมใส่ texture pack เดี๋ยวนะ ครับของก่อน โอเค ได้ iron sword อืม เอา เอาเจ้าเหรอ เฮ้ยตีเหรอ เฮ้ยตีเพื่อนรัก เอาไอ้โกโก้ เอาเหรอ ดีมาก ดีมากดีมากผมครับ ใครสตรีมมิ่งเป็นมั่งอ่ะโอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถามอย่าเพิ่งถาม โอ้ย อี ดีมาก ดีมากลูกพ่อ เฮ้ยขโมย เฮ้ยไม่ได้อะไรเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันไส้ลายจัง เก่งลายจังเนาะ กำลังแคสอยู่ ไอ้เขียวไอ้เขียวมึงโปใช่ไหม มาดิ อยากโปเหรอ ฮะอยากโปเหรอ ดูดิ ว่า ใครจะถึงก่อนนะอ่ะ เอิง อ่ะ ขึ้นยังไงวะเนี่ย เอาขึ้นได้แล้ว เฮ้ยจุ๊บปุ๊บ เฮ้ยไม่ได้โกง ไอ้โป เอาเหรอฮะ เอาเหรอ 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 โง่จริง เฮ้ย เฮ้ยโกงนะวะไอ้สัตว์ นะครับ ขออภัยที่ด่า แต่มันไส้วะเดี๋ยวไปจัดการมัน ทำไมถึงต้องด่านะครับเบื่อมันมาก กฎของกลุ่มนี้ไม่มีนะ ครับโอ้ยไอ้ คนงานลังเข้ากลุ่มแล้วคุณอย่าพูด เออเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าใครรำคาญให้ปิดกัน ขอให้เงียบนานๆเลยโอ้ดีมาก จะเริ่มสักทีอะไรจะเริ่ม ถ้ามึงเริ่มนะเฮ้ยมึงเริ่มเร็วๆเด็ ไม่ได้ อย่างเช่นกูจะฆ่าทีมบูกันเลย สาม สองหนึ่ง ไปละ ปึ๊บ โอ้ย เฮ้ยถอยเหล็ก ไอ้ซ่าเดี๋ยวป๋าจัดให้ มีอะไรบ้างไหม ครับครับ ครับ ซากุชิ stop เฮ้ย โอ้ยไม่ได้อะไรเลย แต่ขอครับดาบทองก็แล้วกัน อยากสู้ได้ เอาจูออน เฮ้ยจูออนเฮ้ยจุก เอาเหรอ อ้าว อ้าว เอาเอา เอาเอาเหรอ ฮะเอาเหรอ เอาเหรอ เอาเหรอเอาเหรอ กระโดดไม่ทัน อ้าว เขียวเขียว เอาเหรอ เย่ ตายไปแล้ว เพชรบุรีเฮ้ยเจอเพชร อ้าวไอโบ เอาเหรอ เอาเหรอเอาเหรอ เอาเหรอ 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 อีกที่นึงเนี่ย เอาอะ เออ เอาเหรอ หยุด จะหยุดไหม อ้าวเฮ้ยเจออีกคนนึงว่ะไอ้โกโก้ โกโก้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  เย่ ชนะ โอ้ยตีได้แรง นะฮะ ขอแค่นี้แหละนะครับ มาได้แค่นี้จริงๆครับ โอ้ยเดี๋ยวมันเต็ม นะครับขอตัวลานะครับสวัสดีครับ